สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Humnoy นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Battle Cat นะครับ EP ที่ 33แล้วครับ โอเคครับตอนนี้ก็โอเคปกติดีลูกทุกอย่างนะครับ โอเคครับเรื่องเหมือนที่ผมเคยพูดไปใน EP โคตรเก่า ไม่ใช่โคตรเก่าEP ก่อนๆเลย เราเจอเม็กซิโกแล้วครับ โอเค แต่มันอาจจะอ้อมโลกไปสักนิดนึง หลังจากที่เราอยู่ตรงนี้ เราคิดว่ายังไงเราก็ต้องเจอเม็กซิโกซึ่งก็เจอจริงๆนี่ดูตัวนี้ แล้วผมรู้ตัวแล้วว่าผมต้องหยุดเล่นเพราะว่าผมต้องทำคลิป แล้วพอผมกลับมาทำคลิปโอเคครับ กลับมาทำได้ปกติแล้ว นะ มันไม่รู้เป็นอะไรนะครับโพสไม่ได้ เอาละ ตอนนี้เราก็ยังไงวะ นี่ครับเรายังไงอ่ะดราก้อนบอลน่ะดราก้อนบอลเราครบเก็บหมดแล้ว จะเหลือแค่ด่านที่เรายังไม่เล่นนะครับนิวเห็นไหมผมเก็บหมดแล้ว แล้วผมก็ไม่มีอะไรทำเลยนะ เกมอื่นก็เก็บไป cast ต่อไป เรามาเริ่มต่อไปเซตเราต้องเปลี่ยนเซตก่อนครับ เราต้องเปลี่ยนเซตก่อนครับนะเพราะมันเป็นด่านของเอเลี่ยนนั่นเองครับ เพราะเราอยู่ใน Into the Future ครับไม่ใช่ซอมบี้เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย นะเราเป็นระลึกถึงความหลังอีกแล้วนะ มาเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนเอเลี่ยนอยู่นี่ มาครับ โอ้โหนี่ครับตัวละครใหม่ของเรานะ เดี๋ยวค่อยรีวิวกันครับ เดี๋ยวรีวิวตัวทีละตัวละคร2ตัวละครนะ โอเค อันนี้ขอออกนะครับเพราะเลือดน้อยเป็นหน่อย แล้วก็จะเพิ่มไอพี่วงล้อนี่หน่อยละกัน โอเค นี่ละ แต่พี่คนนี้เอาไหม รีวิว2ตัวเลยก็ได้นะ หรือไม่ได้ เดี๋ยวเขาทีละตัวละครก็แล้วกันนะครับ มา ถ้าจะรีวิวตัวเขาเราก็ต้องอัพตัวเขาก่อนสิครับ นี่มันธรรมเนียมของ ช่อง The Humnoy นะครับเนี่ยโอเคครับเขาอยู่หมวดหมู่แลนแน่นอน นี่ไง อัพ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 โอเคครับ อัพไปให้หมดเลย ว้าวโซล่าแคทนะครับ โอเคครับโซล่าสแมัชนะ โอเคครับ ไปด่านต่อไปสิครับ เดี๋ยวขอย้อนความหลังหน่อยไม่รู้ผมถึงด่านไหนละ ล่าสุดน่าจะเป็นด่านนี้มั้ง ด่านนี้จะ cast ไปแล้วมั้งไม่รู้จะไม่ได้ มาด่านนี้ดีกว่า ด่านนี้ ไอ้พวกนี้ออกมาเป็นฝูงนะครับ ออกมาเป็นคู่ขี้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะคือด่านสั้นนะครับ ประเทศนี้ด่านสั้น แล้วก็พวกนี้คือออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะอีปูที่มีความสามารถ ในการจะยังไงวะ survival อ่ะมันมีความสามารถ survival เหมือนกับอีเซิร์ฟนั่นอ่ะอีคนในจอน่ะ ส่วนด่านนี้ก็จะเน้นที่สีแดงกับฟ้านะครับ ไม่รู้จะเน้นยังไง แต่ด่านนี้ผมยังไม่ได้เลยนะครับ โอเคงั้นเราไปกันเลยนะครับผม ไปกันเลย ลืมกดโอเคโอเคโอเคไปไปไป เอาด่านตะวันตกดินอ้าวแสดงว่ามันต้องมีพวกตัวสีแดงแน่นอนครับเพราะถ้ามันพื้นหลังเป็นแบบนี้นะ แต่ผมเก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า ไม่เชื่อใจพวกมันหรอก นะไม่เชื่อใจพวกมันหรอกไอ้พวกบ้านี่ เลือดป้อมก็อยู่ประมาณที่200,000พอดีเลยนะครับส่วนเราก็โอ้โห ได้ครึ่งเดียวเองมั้ง ไอ้พวกเดี๋ยวนะ โอ้ผมว่าผมโดนหลอกแล้ว มันต้องหลอกให้เราไปแทะบ้านแน่เลยมันไม่เห็นมีตัวอะไรออกมาเลยอย่างไรก็ต้องมีหมูมากาไก่ออกมากันหน่อยสิ นั่นไงโอ้โหมันโอ้ไอตัวอะไรเนี่ย ลิงกายพันธุ์ เฮ้ยตาโต โอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะมันกลายพันธุ์เดี๋ยว มันเอเลี่ยนเดี๋ยวต้องเอาโรเวอร์ไปกันหน่อยพอโรเวอร์แข็งแกร่งต่อมันนะ เร็วเร็วเร็วโรเวอร์จัดการโรเวอร์จัดการ ตัวไหนนะเอา Solar Smash แล้วกัน เด็ก Solar Smash เลยนะ เอา Solar Smash ไป Solar Smash เป็นไงบ้าง Solar Smash โจมตีโอเคครับ Solar Smash cooldown น้อยมาก โอเคครับมันถอยไปแล้ว Solar Smash ตีแรงมั้งตีแรงต่อเอเลี่ยนประมาณนี้โอเคครับไปครับเอา support อย่าง slow ครับ slow ตัวนี้แล้วก็ freeze คือตัวนี้นะครับอีพเนจรผีซ้อนผีช้อนผีช้อนไม่ใช่ผีมันมาอีกตัวหนึ่ง โอเคครับ Solar Smash อีกตัวหนึ่ง ไหวแน่นอนครับเรามีตัวปราบเอเลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ นะเพราะว่า ไม่ใช่ตัวปราบเอเลี่ยนสิครับมันจะเป็นการช่วยการ support กันนั่นเองนะ เอาละครับเอาแต่พูดนะครับตัวละครจะตายหมดแล้ว <laughs> มันยังไม่ตายสักทีเลย มันยังไม่ตายสักทีเลย ถอยละโอเคครับโดน freeze ไปซะไอ้พวกบ้าไอ้พวกบ้า โอเคครับไปเรียบร้อยนะครับแล้วทำไมเรายังไม่ได้ปล่อยตัวละครใหญ่โตไปเลยพวก damage ของเราเนี่ย นั่นแหละตายแล้วตัวหนึ่ง นะครับไปจะ support เอามันมาอีกตัวนึงละ damage วิ่งเร็วลูก damage วิ่งเร็ว อย่าไปหวังพึ่งอีจิโตนะครับเพราะมันเดินช้ามาก โอเคครับเราจะหวังพึ่งเขาไม่ได้มากเท่าไหร่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกวนแรงไปไหมฮะกวนแรงไปไหมครับโอ้โหโอ้โห ปริมาณเงินผมโคตรน้อยเลยครับนั่นแหละยิงบันยิงพลาดแน่เลยว่ะ ยิงพลาดแน่เลยนั่นไงพลาดจริงๆด้วย เฮ้ยมันจะถอยกันทำไมอ่ะ ผมไม่ได้มีตัวละครเอาไว้ knockback มานี่ผมไม่มีตัวละคร knockback แล้วมันจะถอยกันทำไม ผมมีแต่ slow กับ freeze นะแล้วก็มีการตีแรงนั่นแหละก็แล้วแต่ โอเคครับฟาดอย่าผิดพลาดผิดพลาดแล้วเห็นไหม ผิดพลาดแล้วเห็นไหมโอ้โหทำไมมันต้องกระเด็นกันตอนนี้ด้วย ถ้าคุณจะอึดคุณก็อึดไปเลยคุณไม่ต้องมาอึดแล้วก็ถอยกระปิดกระปอยแบบนี้มันไม่เอา ตีป้อมมาเลยก็ได้ถ้ามันไม่ยอมตายดูมันมาดูมันมา ดูมันมาดูมันมามาเป็นร้อยตัวเลยมั้ยเนี่ย โอ้โหมาเป็น10ตัวเลยแล้วใครมาปิดบ้านแถวนี้เนี่ย ฟาดมันฟาดมัน โอเค เลือดเหลือ30,000เร็ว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 โอเคแตกละเรียบร้อยครับท่านสมาชิกทั้งหลาย โอ้โหปลดล็อกเป็น normal เลยเนี่ยว่ะโอเคโอเคไปด่านต่อไปกันเลยนะครับผม เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตด้วยเนาะ โอเคครับด่านนี้ถ้าจะไม่ผิดถ้าเราไปตีบ้านมันอีกคาสิโนนี่ก็จะมีหมีออกมาแน่นอนครับเพราะนั้น โอเคครับถ้าจะไม่ผิดคาสิโนเนี้ยมันจะมีหมีออกมาหลังจากที่เราตีป้อมมาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ผิดตีป้อมมันเด็ดขาดไม่รู้ว่าจะอิงตามเดิมหรือเปล่าเราต้องจัดการกับอีคิงคองนี่ก่อน อีลิงบ้าเนี่ย ตานไว้ตานไว้เราต้องมีเงินก่อนนะครับตามเมื่อกี้เอ้ย อีผีเสื้อมาทำไม ผีเสื้อมาสองตัว โอ้โห damage ไม่มีเลย damage ไม่มีเลย เอาเข้าไปเอาเข้าไป ไม่มีตัวอะไรมาอีกนะ ไม่น่ามีอ่ะทุกคน ผมเชื่อใจในเกมนี้ ฮะผมเชื่อใจในเกมนี้มันไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอน โอเคครับฟาดไปฟาดไป มันต้องไม่มี มันต้องไม่มีแน่นอนนะมันไม่ต้องไม่มีมันไม่มีแน่นอนอ่ะจะย้ำร้อยทีพันทีเลย อย่าว่ายังไงมันก็ไม่มีแน่นอนไม่มีก็คือไม่มีครับ damage ไปละ damage ออกมาอีจิงโจ้มาตามเลยแล้วผมไม่มีพวกสีดำมีอยู่มีอยู่มีอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงมาเลยคิโซ คิโซยิงมาเลยมาสองตัวเลยเหรอมาสองตัวเลยโอเคครับเป็นเงินชั้นดีเลย โอเคครับผมแล้วผมทำไมต้องอัพขนาดนั้นด้วย ไม่รู้ไม่รู้มันตีป้อมแล้วมันตีป้อมแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะจังเลยสีดำสีดำเยอะจังเลย สีดำทำไมต้องเป็นสีดำล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอ knockback ไปหน่อยแล้วมี knockback สีดำนะครับ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอเคครับไม่เป็นไรครับผมเอาใส่เอเลี่ยนมา คือเราต้องผสมกันหน่อยอ่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เจอแค่เอเลี่ยนเนี่ยมันก็เจอพวกดำบ้างพวก angel บ้างเนาะเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่นั้นไง เนี่ยบางอย่างมาอีกแล้วเป็นคู่เลยทีนี้ อีแม่ลูกอ่อนเอ้ย โอเคครับได้เงินมา 3,000 ได้เงินมาอีกหน่อยนึง โอเคครับได้เงินมานิดเดียวเอง โอ้โหไม่ไรครับแต่ damage ของเรานั้นมีพร้อมแล้วครับและ support แล้วก็เต็มที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ snap cooldown ไปไปไหนไหนเอาต่อยนะจะไม่ก่อนไม่รู้มันจะมา เป็นอะไรกันตอนนี้ฮะ เข้าไปเข้าไปเจอ knockback ไปเป็นไงล่ะทีนี้ ยังไงก็ตีพลาดทีนี้พวกไอ้พวกบ้าไอ้พวกบ้า นั่นแหละครับพลาดเลยทีเดียวนะ โอเคครับผมไม่เป็นไรทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้นะ โอเคนั่นแหละโอเคครับพลาดอีกแล้วไม่เป็นไร มันต้องมีตัวอะไรรออยู่แล้วแน่นอนครับมันต้องมีอะไรแน่นอนมันต้องมีอะไรรอแน่นอน อาจจะมีหมี2ตัวอย่างนี้ก็ได้ โอเคครับแล้วทำไมต้องคาดหวังให้เป็นหมีด้วยเนี่ย ยิงมันยิงมันไม่มีเหรอไม่มีไม่มีโอเคดีเลยดีเลย ดีเลยนั่นแหละโอ้โห ผมไม่เชื่อมันว่ะ ผมไม่เชื่อมันว่ะ อ่ะผมเชื่อก็ได้ปะโอเคครับมีจิงโจ้แต่จิงโจ้ออกมาเรื่อยๆเอานี้ก็จะมีลิงแปลกๆโอเคครับมาด่านนี้มีหมีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีกระรอกจำนวนมหาศาลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ออกมาทำการต้อนรับเราอย่างดี มันดูจะอิงแบบเดิมหรือเปล่าถ้าไม่อิงแบบเดิมผมก็จะไม่สนใจแล้ว โอเคครับดูเหมือนว่าจะมีกระรอกเหมือนเดิมนะครับมันน่าจะอิงจากเดิมก็จะมีหมีมีอะไรมาแน่นอน โอเคอะไรครับเรามียอดฝีมือนักดาบนะนักดาบ โอเคฟาดไปลูกฟาดไป เอาถึง 9,000 ก็พอละ โอเคฟาดไปฟาดไปมันต้องไม่มีตัวอะไรออกมานะผมขอร้องก็แล้วกันนะ ฟาดไปฟาดไป นะ อือฮึอือฮึ ไป โดนดันละโดนดันละ ยื้อไปลูกมีเพนกวินมา โอเคครับแล้วเราก็จะเอา จิโซ ไปเอาไปก่อนเพราะมันเดินช้ามาก เอ้ยอีบ้ามาแล้วแมวน้ำมาหนีแล้วไม่ใช่หนีสู้มัน ต้านไว้เลยสนักคูดาวนายคือความหวังของบ้านเมือง นะบ้านเมืองนะ ไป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  ครับแล้วก็เอาปลามดไปนิดนึงยิงไม่โดนอีนั่นเลยมันยังมาไม่ถึงโอเคครับ ดูบอลด่านนี้จะเป็นด่านของไอ้พวกบ้านี่นะ โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับมันน่ารำคาญจะตาย ฟาดไปต้องโดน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 โดนอีล่างธรรมดาโอ้โห ตายนั่นแหละ หมั่นไส้จริงๆนั่นแหละนะนั่นแหละนะ โอ้โหโอ้โหสองตัวแล้วอ่ะมันมาสามตัวแล้ว อะไรเนี่ยแล้วเงินทำไมร่อยหรอจังเลยทำไมเงินร่อยหรอจังเลย ไม่ เฮ้ยบาร์มดกับอีนี่อย่ายิงพร้อมกันโอ้โห เฮ้ยต่างคนต่างพลาดเลยทีนี้ อย่ายิงพร้อมกันอย่ายิงพร้อมกันอย่ายิงพร้อมกันนะ มันคือคำขอจากตัวของผมเนี่ย ผมขอแค่นี้ไม่ได้ได้ไงนั่นแหละอย่ายิงพร้อมกันโดนไหมยิงไม่โดนอีกโอเคครับมันจะยิงช้าอยู่นะไม่โดนไม่โดนจริงๆด้วย พวกนี้ชอบยิงไม่โดนจริงๆ ไปไปไป ไหน ไหน เออ นั่นแหละ วุ่นวายเดียว เออ เออ ไม่รู้ใครยิง ไม่รู้ใครยิงเหมือน โอ้โห โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย นั่นแหละ ฟีดไปซะ ดูเขี้ยวมัน ดูเขี้ยวมัน น่าเกลียด น่ากลัว นะ น่าเกลียด น่ากลัว นะ โอเค มันต้องมีแต่ตัวอะไรรอแน่นอนครับ อีนี่ไม่ใช่บอสแน่นอนหรอก เชื่อผมเถอะ อาจจะเป็นผีเสื้อจำนวนมหาศาล หรือไม่ก็จะเป็นหมีจำนวนมหาศาลก็ได้นะ หรือไม่จะเป็นลิงในปลาหลาดนั่นก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นพวกแองเจิล เอ้ย ใครส่งงานบ้าหรือเปล่า เอ้ย ชอบมาส่งอะไรกันรายนี้กันในพวกนี้ โอเคครับ มันต้องมีอะไรออกมาแน่นอน อัพเกรดรอเลยทีนี้ ไม่มีใช่ไหม ไม่มี หรือไม่มี ไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ไหม ไม่มี ไม่มี ไม่มีชนะเลย เหมือนเดิมครับ ผมไม่เชื่อใจมันแน่นอนครับ ได้ CPU มาให้อะไร ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีแค่นี้จริงดิ เออ แต่มันก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะ เออ มันออกมาเยอะ ออกมาเยอะเหมือนกัน โอเคครับ ก็สมควรกับเวลาแล้วครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ แล้วก็คลิปอื่นๆนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เอาละครับ มาช่วงท้ายคลิปกันนะครับ ในเซตเอเลี่ยนนะครับผม เซตเอเลี่ยน โอเคครับ พี่คนนี้ครับโซล่าสแมนนะครับ ก็มีความสามารถในการโจมตี กับไอ้พวกเอเลี่ยนได้ดีนะครับ แล้วก็ตีหมู่ด้วย ต่อมาผีช้อนนะครับ ผีช้อนนี่ slow พวกเอเลี่ยนนะครับ แต่มันตีเดี่ยวนั่นเองนะ ไอ้นี่ก็จะไปพูดเลย ต่อมานี่ก็ตีแรงเหรอ แล้วก็จะมีความสามารถของไอ้พเนจรก็จะเป็นการ freeze ด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ support นะ โอเค ก็ต้องเรื่อยๆไปแล้วแหละ โอเคครับ เป็นการเพิ่มช่องทางต่างๆ โอเคครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊าย